จากวัดของเรานะคะอันนี้เป็น อะไรลำดวนก็ไม่รู้นะทางผู้มีจิตศรัทธาเนาะเขาบริ
ฝนตกอีกแล้วนู่นนะคะ มางานนะคะงานที่วัดไทยนะคะ วัดไทยสามัคคี ที่ประเทศสวีเดนค่ะ ค่ะเบิ่งบรรยากาศนะคะฝนตกค่ะ มีใส่บาตรด้วย งานกำลังเริ่มค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นขายกับข้าวค่ะ โอ้ยฝนตกห้ำฝนตกห้ำอันนั้นบ่ได้อันนั้นค่ะบ่ได้หมวกมาเสื้อก็บ่มีหูอันนี้พร้อม เสื้อก็บ่มีหมวก มีสังฆทานด้วยยังบ่ได้มาเฮ็ดบุญค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายที่ก่อนเดี๋ยวจะมาค่ะ โอ้ยฝนตกพี่น้องฝนตกไป มันมีสอยดาวค่ะ โลพีสนะ มีสอยดาวด้วย รายได้เข้าวัดนะคะ รายได้เข้าวัด อันนี้ร้านสินค้าไทย ยังไง สวยนะ ไงมีผ้าโจงกระเบนด้วย มีผ้าถุงด้วยนะ อียิปต์ฮีโร่ก็มาจากเมืองไทย หลายอย่าง อันนี้เป็นรถตู้รถตู้ รถตู้รถตู้ ซอยดาวซอยดาวสาวดอยซอยดาว สาวดอยซอยดาว นี่ไงเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เลยค่ะ ซุ่มนั่นค่ะ ซุ่มนั่นนวดค่ะ ได้เข้าวัดเนาะ ขายหยังขายขนมครก ขนมครกขนมครก คิวยาวเลยขนมครก เบิ่งคิวขนมครกคิวขนมครก คิวขนมครก <laughs> บ่ได้กินดอก <laughs> คิวยาวโพด <laughs> เออวนก็วนวนในคิวขนมครก อันอยู่พูนค่ะอยู่ซุ้มกลางๆพุ่นนะเป็นขนมพวกขนมหม้อแกงขนมอีหยังสินะ จ้านั่นน่ะนั่นน่ะซุ้มขาวๆนั่นน่ะค่ะเต้นขาวๆกลางๆนะคะ ซุ้มขนมครก <laughs> นี่ แขะบ่ทันแล้วค่ะลูกค้าหลายหลายบางนี่ <laughs> แขะบ่ทันเลยค่ะลูกค้าหลาย เบิ่งแหน่ ของดี เยอะ
Hur länge ska vi inte stå och inte snacka?
มีพญานาคด้วย ผัดผัด <laughs> ผัดไทยอะ ผัดไทย
Kokade ägg, nudlar med grönsaker.
อืม
Pad thai med kyckling. Stekt ris med kyckling eller kokade ägg, nudlar med kyckling.
อืม อืม ไทย ฝรั่งเราคิด ผัดไทยผัดไทย ผัดไทยผัดไทยผัดไทย ฝนตก แต่คนก็หลายค่ะ อันนี้ขนม อันนี้เป็นขายน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยว ซุ้มนี้ส้มตำนะคะส้มตำ ซุ้มนี้ส้มตำ ส้มตำคิวกระหลายคือการส้มตำ ส้มตำแคบหมู คิวหลาย ส้มตำส้มตำ อันนี้อะไรอ่ะทอดหมูทอดไก่ อันนี้คือหมูทอด ขายดีขายดี เพื่อนอันนี้นะคะ หมูกรอบหมูกรอบ อันนี้ไก่ทอดปลา นิล ไก่ทอดปลานิล ทอดไก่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 ปลานิล มุมนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจับก๋วยเตี๋ยวโอ้ยหนาวหนาววันนี้ก๋วยจับก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เอาวันนี้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว